สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราว Doctor Strange in the Multiverse of Madness กันต่อดีกว่านั่นเอง ก็เรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ยก็ปลดสปอยกันแล้วนะครับ ก็มีเนื้อหาที่เราอยากจะเล่ากันมาเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับผมเยอะมากๆเลยนะครับ วันนี้เองเนี่ยนะครับผมหลายๆคนเนี่ยก็ยังคงอยากจะพูดกันถึงเรื่องของ Wanda เนาะเพราะว่าเป็นตัวละครที่แบบโอ้โหดุเดือดมากๆ แล้วก็ดูจะเซอร์ไพรส์กับพลังที่แบบหลายๆคนไม่คิดว่าเธอจะโหดขนาดนี้มากๆเลยถูกไหมนะครับ ยิ่งเป็นคนที่ไม่ได้ดูซีรีส์ WandaVision มาด้วยเนี่ยก็จะแบบเฮ้ยโอ้โห Wanda มันจะโหดอะไรขนาดนั้นวะนู่นนี่นั่นนะครับผมก็เรียกได้ว่า Wanda เองเนี่ยเอาเรื่องโคตรๆไม่ได้แค่แบบเอาเรื่องธรรมดานะแต่โหดชิบหายเลยก็ว่าได้เรียกได้ว่ากลายเป็นอเวนเจอร์ที่มีพลังเยอะที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับผมในตอนนี้ แต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับเราอาจจะหลงเห็นไปว่าแบบโอ้โห Wanda เนี่ยมันโหดที่สุดแล้ว จนลืมมองข้ามตัวละครอื่นๆที่โผล่มาใน MCU ที่โหดกว่า Wanda ไปนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าจากช็อตที่ Wanda โชว์เทพตบอิลูมินาติเนี่ยก็คงแบบโชว์ให้เห็นแล้วล่ะว่าเธอเทพจริงๆ แต่บางช็อตเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่ามันอยู่ที่ใครลงมือก่อนเลยนะครับ คือเปิดก่อนได้เปรียบจริงๆอ่ะใน Marvel เนี่ยถูกป่ะเปิดก่อนที่เราได้โจมตีก่อนอ่ะบางทีเนี่ยการต่อสู้ตัดสินด้วยการโจมตีครั้งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยใครโดนก่อนก็ตายเลยนั่นเอง Wanda เองสมมติหลับอยู่ขี้อยู่อย่างเงี้ยจู่ๆมีกระสุนพุ่งมาโป้งหัวอย่างเงี้ย Wanda ก็ตายเหมือนกันถูกไหมก็เรียกได้ว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เอง Wanda อาจจะยังถูกจำกัดด้วยความเป็นมนุษย์อยู่นะครับผมถึงแม้ว่าจะมีเวทมนต์เยอะแยะมากมายก็ตามแต่นะ แล้วก็เป็นเวทมนต์ที่เธอไม่ต้องร่ายคาถาด้วยเป็น Chaos Magic ถูกปะเป็นขั้วตรงข้ามของเวทมนต์ธรรมดาที่จะรู้จักกันในแบบประมาณว่า Order Magic อ่ะเพราะว่าเรากำกับเวทมนต์เนี่ยเราสั่งการพลังงานบางอย่าง ให้มันทำอะไรบางอย่างให้กับเรา แต่ Chaos Magic เนี่ยเป็นขั้วตรงข้ามก็คือความวุ่นวายถูกไหมเราไม่ต้องแบบโอ้ยกำกับคาถงคาถาอะไรเลย ใช้มือเนี่ยแหละโป้งโป้งโป้งอยากจะให้อะไรก็ทำมาก็เรียกว่าเป็นเวทมนต์เนี่ยที่สามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเวทมนต์อันนี้เนี่ยนะครับผมก็ใน ดี ซี ก็มีเหมือนกันนะเผื่อใครอยากรู้ก็เรียกได้ว่าไปดูกันได้ในช่อง Comic World Story ก็ขอโปรโมทช่องใหม่กันไว้นิดนึงนะครับผมที่นี้เองเนี่ยเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเฮ้ยมีตัวละครไหนบ้างไงใน MCU ที่โผล่มาแล้วนะแล้วผมคิดว่ามีพลังมากกว่าตัวของ Wanda ซึ่งอันนี้บอกก่อนเลยนะครับผมว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมแล้วก็คิดว่าแบบบางคนเนี่ยอาจจะคิดเห็นไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เรียกได้ว่าอะลองฟังดูก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราให้เหตุผลด้วยว่าทำไม ตัวละครแรกนะครับผม Infinity Ultron นะครับก็เรียกได้ว่าถ้าใครดู What If มาแล้วเนี่ยก็คงจะรู้นะครับว่ามันโหดเวอร์ขนาดไหนนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเกือบตัวละครที่โหดที่สุดใน MCU เลยแล้วกันนะผมคิดว่าแบบโหดกว่า Celestial อีกนะ Infinity Ultron เนี่ยกัดจักรวาลแตกได้ครับผมคือแบบ Celestial มันยังอาศัยอยู่ในจักรวาลนะแต่อันนี้แม่งเอาปากวับ จักรวาลแม่งระเบิดตูมตามโอ้โหเวอร์มากคือเรียกได้ว่าข้าม multi วง multiverse อะไรก็ทำได้หมดคือเรียกได้ว่าอันเนี้ยดูจะโหดกว่า Wanda แบบชัวร์ๆก็เรียกได้ว่าแบบเหมือนใช้ Infinity Stone ได้ไม่จำกัดอะเหมือน Infinity Ultron น่ะคือผู้ที่ถือครองพลัง Infinity Gauntlet แบบในเวอร์ชั่นของ comic เลยแถมมากกว่า comic ด้วยโดยการที่มันสามารถใช้ข้าม multiverse ได้ด้วยนะแล้วก็ไม่ต้องแบบทนความเจ็บปวดเหมือนกับ Thanos ถูกไหมคือใช้ให้ตายก็ไม่เจ็บอะเพราะมันเป็นหุ่นยนต์น่ะถูกปะใช้แม่งไม่ดีกูอยากทำอะไรก็ได้อันนี้แม่งเวอร์ของจริงนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวละครนี้เนี่ยผมให้ชนะ Wanda แน่นอนนะครับผมจากนั้นนะครับตัวละครถัดมาเนี่ยนะครับผมอันนี้เรียกได้ว่าเปิดก่อนได้เปรียบแล้วกันนะครับใครโจมตีก่อนคนนั้นชนะนะครับนั่นก็คือ Wanda ปะทะกับ Thanos เวอร์ชันมีถุงมือ Infinity Gauntlet ทั้งหกแล้วนั่นเองก็คือถ้า Thanos ดีดนิ้วก่อนอะยังไง Wanda ก็แพ้นะครับก็ยังไงก็สู้ไม่ได้ถูกว่าดีดนิ้วโป้งทีเดียวตายเลยไม่ต้องมาสู้กันแล้วนะครับผมแต่ถ้า Wanda โจมตีก่อน Thanos ก็ตายเหมือนกันเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอันเนี้ยถ้าวัดกันตามพลังจริงๆอ่ะพลัง Infinity Gauntlet เยอะกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะจะดีดเนี่ยทำอะไรก็ได้ตามใจคิดเลยในจักรวาลแต่แบบว่ามันอยู่ที่ว่าใครเปิดก่อนแล้วล่ะในตอนนี้นะครับถ้า Thanos โป๊ะก่อน Thanos ก็ชนะแต่ถ้า Wanda โป้งก่อน Wanda ก็ชนะเหมือนกันก็เรียกว่าคู่นี้สูสีนะครับแต่ถ้าแบบเหมือนในกรณีอื่นๆนะมันก็มีกรณีที่ Thanos สามารถชนะได้ไงก็เรียกได้ว่าพลังโดยรวมเนี่ยคิดว่า Thanos เนี่ยน่าจะเยอะกว่านะครับผมเพราะว่าไอ้ถุงมือมันโกงสุดๆเลยจากนั้นเองนะครับอีกหนึ่งตัวละครนะครับผมที่คิดว่าน่าจะชนะ Wanda ได้นะครับนั่นก็คือ Strange Supreme นั่นเองนะครับ Strange จาก What If นะครับผมที่หลายๆคนเนี่ยยังไม่ได้เห็นกันเพราะยังไม่ได้ดู What If อาจจะแบบอุ้ยเห็น Sinister Strange แล้วมันดูกากจังนะครับผมลองไปดู Doctor Strange ร่างมืดขั้นเทพนะครับ Strange Supreme นั่นเองนะครับผมตัวละครนี้เวอร์เหี้ยๆนะครับเวอร์สุดๆจริงๆนะครับผมดูจะเป็น Doctor Strange ที่แบบรวมศาสตร์มืดเอาไว้ในตัวหมดแล้วครับผมก็เรียกได้ว่าแบบ Dark ฮง Darkhold อะไรเนี่ยก็ไม่น่าจะเอาคนนี้อยู่นะครับอันนี้แต่เนี่ยบอกไว้ก่อนว่าอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวสำหรับตัวละครนี้คิดว่าถ้าสู้กันจริงๆเนี่ยนะครับผมน่าจะมีโอกาสชนะ Wanda เยอะกว่าแบบสมมติสู้กันร้อยครั้งเนี่ยด้วยความแก่กล้าของเวทมนต์ของ Strange Supreme อ่ะอาจจะสามารถชนะได้แบบ หกสิบ สี่สิบ อะไรแบบเนี้ยสู้ร้อยครั้งชนะ หกสิบ แพ้ สี่สิบ นะครับผมสมมุตินะแต่แบบ Wanda ก็ยังชนะได้คือไม่ใช่ตัวละครที่แบบพลังขาดอะไม่ได้แบบขนาดที่ว่าโอ้โหสู้ไม่ได้เลยแบบ Infinity Ultron อย่างเงี้ยคือแบบ Infinity Ultron ที่ไม่ต้องสู้กันแล้วนะครับไม่รู้จะแบบเอาใครไปชนะได้เลยนะครับผมคือเวอร์มากๆจริงตัวละครนั้นจากนั้นนะครับผมตัวละครถัดมาที่คิดว่าน่าจะโหดกว่า Wanda อย่างแน่นอนนะครับผมนั่นก็คือเหล่ายักษ์ Celestial นั่นเองนะครับอันนี้ค่อนข้างจะชัวร์นะว่าโหดกว่า Wanda แน่ๆนะครับผมเพราะเรียกได้ว่าแบบ ดูสเกลพลังของมันเนี่ยเวอร์สุดๆเลยถูกไหมนะครับอันนี้ก็คงไม่รู้จะต้องอธิบายอะไรมากนะครับ Celestial นี่แค่ตัวก็แบบน่าจะบึ้มโลกได้ง่ายๆแล้วอะเพราะฉะนั้นเองเนี่ย Wanda ก็คงจะไม่ได้มีโอกาสไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะมาสู้ได้หรอกจากนั้นเองตัวละครถัดมาเลยแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็ เรียกได้ว่าค่อนข้างมั่นใจเหมือนกันนะว่าชนะ Wanda ได้นะครับเพราะว่าแบบ Wanda แม่งเป็นเหมือนมดอ่ะนั่นก็คือตัวของเซอร์เทอร์นั่นเองพลังของ Wanda อาจจะแบบเสกนู่นเสกนี่ได้ใช่ป่ะแต่เจอกับของที่ใหญ่มากๆขนาดนั้นเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้สามารถทำได้หมดไงคือเรายังไม่ได้เห็น Wanda ทำอะไรที่อยู่ในสเกลที่มันใหญ่ขนาดนั้นนะก็เลยคิดว่า Wanda เนี่ยไม่น่าชนะได้อย่างแน่นอนนะครับขนาดเทพแอสการ์ดก็ยังแบบเวอร์แดกนะครับผมเจอเซอร์เทอร์เข้าไปเนี่ยจิ้มทีดาวแตกเลยนะครับโหดจัดๆเหมือนกันตัวละครนี้ก็เวอร์มากๆเหมือนกันเซอร์เทอร์จากนั้นเองนะครับตัวละครถัดมาเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าโหดกว่า Wanda ชัวร์เหมือนกันนะครับแต่อันเนี้ยก็ต้องแบบอยู่ในมิติของเขาด้วยนะครับผมนั่นก็คือตัวของดอมามูนั่นเองนะครับคือในมิติของดอมามูเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะมีใครสู้ดอมามูได้นะครับผมถ้าแบบเทียบกันในแบบตัวละครทั่วไปนะถ้าไม่นับแบบ Infinity Ultron หรือว่าไม่นับแบบ He Who Remains ไม่นับแบบ Living Tribunal อะไรแบบนี้นะครับผมก็เรียกว่า Celestial เองเนี่ยอาจจะไม่สามารถสู้กับดอมามูในมิติของเขาได้ด้วยด้วยซ้ำไปนะฮะอันนี้ผมคิดเอาเองนะครับผมแบบว่าจากข้อมูลที่มันน่าจะเป็นอะไรแบบนี้จากนั้นตัวละครถัดมาเนี่ยก็โผล่มาในไอ้ Doctor Strange เนี่ยแว็บหนึ่งด้วยเหมือนกันนะที่โหดกว่า Wanda ชัวร์ๆเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าใน MCU เนี่ยจะตีความยังไงนะไม่รู้จะมายุ่งกับ Wanda ทำไมด้วยซ้ำเพราะมันสเกลเนี่ยใหญ่เกิน Wanda ไปเยอะเลยนั่นก็คือ Living Tribunal แล้วก็ตัวละครถัดไปนะครับผมนั่นก็คือ He Who Remains นั่นเองนะครับในตอนที่เขาเนี่ยเป็น He Who Remains นะครับผมไม่ได้นับตอนที่เป็น Variant ที่จะออกมาในอนาคตแล้วนะนับตอนที่เขาแบบชนะทุกอย่างมาแล้วครับผมก็เรียกได้ว่าเราจะสู้ยังไงกับตัวละครนี้วะคือแบบ Infinity Ultron ก็ Infinity Ultron เถอะตัวละครที่รู้อนาคตอะว่าคุณจะทำอะไรได้อะคุณรู้ทุกคำพูดของคุณอะรู้ทุกการกระทำของคุณอะแน่นอนมันต้องดักทางคุณได้อยู่แล้วถูกปะไม่ว่าคุณจะโจมตียังไงคุณไม่มีทางทำโดนได้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยมันรู้ทันก่อนเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็คิดว่ายังไงอะ Wanda ไม่มีทางสู้ได้เลยขนาดสงคราม multiverse เนี่ยเขายังชนะมาแล้วนะครับผมก็เท่ากับว่าไอ้ list ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยไม่มีใครชนะมันได้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเพราะฉะนั้นเองก็เนี่ยแหละน่าจะครบ list แล้วล่ะกับตัวละครที่น่าจะโหดกว่า Wanda ที่ได้ปรากฏออกมาใน MCU แล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าอาจจะมีตัวละครอื่นที่พอจะทำได้อีกแต่เราอาจจะคิดว่ามันก้ำกึ่งมากๆหรือว่าบางตัวเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้สำคัญขนาดนั้นสุดๆไปเลยอะไรแบบนี้ก็เลยไม่ได้นับมาด้วยแล้วกันนะครับแต่โดยรวมเนี่ยนี่ก็น่าจะเป็นตัวละครทั้งหมดแล้วล่ะที่โผล่มาใน MCU แล้วคิดว่าน่าจะเก่งกว่า Wanda น่าจะโหดกว่า Wanda อย่างแน่นอนนะครับซีรีส์รวมทั้งหมดนะครับผมก็คือแปดตัวละครนะครับก็เรียกได้ว่าท่านผู้ชมคิดเห็นตรงกันยังไงหรือว่าคิดว่าตัวละครไหนทำไม่ได้หรือว่ามีตัวละครไหนอีกลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ